มิอาจหลีกเลี่ยงได้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เล่าเรื่อง ตายจากคนไปเกิดเป็นวัว ผลกรรมจากการเป็นหนี้ข้ามภพข้ามชาติ แม้ตายไปก็ยังต้องชดใช้ เรื่องเล่าจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เรื่องของการเกิด การตาย เรื่องของบาปบุญ และจิตสุดท้ายก่อนตายไปนั้นมีมากมาย ดังเช่นเรื่อง ตายจากคนไปเกิดเป็นวัว จากหนังสือ ตายแล้วไม่สูญ โดยมีผู้มาถามว่า เรื่องตายจากคนแล้วเป็นผีนั้นไม่สงสัย แต่อยากทราบว่าคนที่ตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์รับใช้มีบ้างหรือไม่ ก็พอดีอาตมาไปพบเข้าเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของอดีตใกล้ปัจจุบัน เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระภิกษุศรีวัดแก้วแจ่มฟ้า ได้เล่าเรื่องนี้ให้พันโทพระพินิจศาลาฟัง อาตมาทราบมาจากพระพินิจศาลาอีกทอดหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า มีชายจีนคนหนึ่งชื่อเก๊า มีภรรยาเป็นคนไทยชื่อทองคำ ตั้งร้านค้าขายอยู่ที่ตลาดน้อย จังหวัดพระนคร สมัยที่คุณพระเล่าเรื่องนี้ เขายังนิยมเรียกว่าเมืองบางกอก กรุงเทพหรือพระนครนั้นเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นภายหลัง นับถอยหลังจากพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ไป สามสิบเจ็ด ปี สมัยนั้นแกค้ายาฝิ่น ได้ถูกไฟไหม้ร้านค้า ขณะที่เกิดเพลิงไหม้ร้านค้านั้นเป็นเวลาดึกสงัด แกรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ต่อเมื่อไฟลุกลามมากเสียแล้ว แกเก็บสมบัติส่วนหนึ่งไม่ทันเลย คว้าเอาบัญชีค้าขายออกมาได้อย่างเดียว โดยคิดว่าเอาอะไรไม่ได้ก็ช่าง ได้บัญชีไว้คงไม่อดตาย เพราะยังมีลูกหนี้ที่มาซื้อยาฝิ่นที่ยังไม่ได้ชำระเงินอีกหลายราย ต่อมาแกก็เลิกค้ายาฝิ่น หันมาค้าขายชันและน้ำมันยาง จึงไปซื้อวัวมาตัวหนึ่งสำหรับบดชันขาย แกก็ค่อยๆร่ำรวยขึ้นตามลำดับ จนปลูกตึกเป็นที่อยู่และร้านค้า ตอนนี้แกรวยมาก ก็คิดถึงความดีของเจ้าวัวคู่ยาก เพราะหลังจากไฟไหม้ร้านค้าฝิ่นแล้ว แกก็เกือบสิ้นทรัพย์ ต่อมาค้าขายของเล็กๆน้อยๆ พอมีทุนบ้าง ก็ซื้อวัวตัวนี้มาบดชัน เป็นเหตุให้มีฐานะมั่นคง จนมีตึกมีร้านอยู่ จึงไม่อยากจะรบกวนเจ้าวัวเพื่อนยากให้ลำบากอีกต่อไป จะขายให้ชาวบ้านเอาไปใช้งาน หรือก็เกรงว่าวัวจะต้องทำงานหนักอีก จะขายให้แขกก็เกรงว่าแขกจะฆ่า จะเอาไว้ที่ร้านค้าก็ไม่มีที่เหมาะสม ตรึกไปตรองมาก็คิดได้ว่าที่วัดนพคุณฝั่งธนบุรี สมัยนั้นเป็นวัดอยู่ในสวน มีบริเวณกว้างมาก สนามหญ้าก็ใหญ่โต คุณเฒ่าแก่เก๊า แกมองเห็นประโยชน์สองทาง คือ หนึ่ง ถ้าแกเอาเจ้าวัวตัวนี้ไปถวายพระ พระท่านไม่มีงานใช้ เจ้าวัวก็จะอยู่เป็นสุข สมกับความตั้งใจของแก ปรารถนาจะให้มันพักผ่อน ไม่ต้องทำงานต่อไป สอง พระจะได้อาศัยวัวเก็บหญ้าในลานวัดกินเป็นอาหาร เป็นการช่วยพระปราบหญ้าไปในตัว เมื่อแกหารือกับคุณนายทองคำศรีภรรยา เป็นที่ตกลงกันแล้ว แกก็นำเจ้าวัวของแกข้ามจากฝั่งพระนครมาฝั่งธน สมัยนั้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยายังไม่มี ต้องอาศัยเรือจ้างข้ามฟาก ตอนที่แกเอาวัวข้ามแม่น้ำ แกให้เจ้าวัวตัวนั้นว่ายน้ำ ตัวแกเองนั่งบนเรือ ถึงแม้วัวจะเหนื่อยหน่อย แกก็คิดว่าเป็นการเหนื่อยครั้งสุดท้าย เมื่อข้ามฟากไปฝั่งธนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แกก็จูงเจ้าวัวเพื่อนยากไปฝากเจ้าอาวาส เมื่อท่านเจ้าอาวาสรับฝากแล้ว แกก็กลับบ้านมานอนสบายใจ ที่ได้สงเคราะห์วัวตัวที่แกรักได้สมเจตนา พอเช้าวันรุ่งขึ้น แกก็ต้องแปลกใจ ที่เห็นเจ้าวัวตัวนั้นมายืนอยู่หน้าประตูตึก สมัยนั้น วัวหรือม้าหรือควาย เดินในท้องถนนไม่ใช่ของแปลก เพราะสัตว์พวกนี้มีมากในถนนหลวง รถหาได้ยากเต็มทน วันหนึ่งมีรถยนต์ผ่านหน้าไม่เกินสี่เที่ยวเป็นอย่างมาก รถที่ใช้เป็นพาหนะส่วนใหญ่เป็นรถม้า นานๆจะพบรถเจ๊ก เมื่อแกกินข้าวเรียบร้อยแล้ว แกก็นำเจ้าวัวตัวนั้นกลับไปให้พระวัดทองนพคุณใหม่ ตายจากคนไปเกิดเป็นวัว คืนวันนั้น คุณเฒ่าแก่เก๊าแกนอนหลับฝันไปว่า เจ้าวัวตัวนั้นมันมาหา บอกชื่อตัวเองว่าชื่อลก เมื่อสมัยที่แกขายฝิ่นนั้น นายลกหรือวัวตัวนั้นเคยซื้อยาฝิ่นสินเชื่อไว้ ยังชำระหนี้ไม่หมด เห็นว่าเลิกขายยาฝิ่นก็เลยไม่ยอมจ่ายเงินให้ เจ้าวัวตัวนั้นที่มาเข้าฝันก็พูดต่อไปว่า เมื่อฉันเป็นหนี้นายและยังไม่ได้ชำระหนี้ ฉันจึงมาเกิดเป็นวัวเพื่อให้นายใช้งาน เป็นการชำระหนี้ด้วยแรงงาน ขอนายจงไปเอาฉันมาใช้ จนกว่าฉันจะตายไปตามสภาพ ฉันจึงจะพ้นหนี้ ถ้านายไม่เอาฉันมาใช้ ชาติต่อไป ฉันก็ยังจะต้องเกิดเป็นวัวให้ใช้งานต่อไป โอกาสที่จะหมดโทษก็จะไม่มี ถ้านายสงสารฉัน ขอให้นายไปรับฉันมาใช้งานตามเดิมเถิด พอรุ่งเช้า คุณเฒ่าแก่เก๊าก็สำรวจตรวจสอบบัญชีลูกหนี้ พบชื่อลกจริงๆ มีหนี้ตามบัญชีอยู่ สามสิบหก บาท เมื่อหลักฐานมีตรงตามความฝัน แกก็ไปนำเจ้าวัวแสนซื่อของแกมาไว้ที่บ้าน ใช้งานแต่เพียงวันละนิดหน่อย พอเป็นธรรมเนียม จนกว่ามันจะตาย เรื่องนี้คุณพระพินิจบอกว่า เจ้าพวกวัวควายช้างม้าที่ถูกใช้งานหนักๆ โดยไม่มีค่าจ้างแรงงาน แต่ผลที่ได้รับเป็นเครื่องตอบแทนความเหนื่อยยากก็คือ หญ้าสดบ้าง หญ้าแห้งบ้าง เห็นจะเป็นเพราะสมัยเป็นมนุษย์ คงจะโกงเงิน คือเป็นหนี้แล้วไม่ยอมชำระหนี้สิน แบบในโลกนี้เป็นแน่ บางทีเจ้าของเงินเขาไม่ว่า แต่กฎของกรรมว่าเสียเอง ทั้งๆที่เจ้าของเงินไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว เรื่องการถูกลงโทษ ส่วนพวกวัวควายที่ถูกเขาใช้งานแล้ว เมื่อเขาหมดความต้องการ ก็ถูกเจ้าของจับฆ่าเป็นอาหาร ก็คงจะเนื่องมาจากชาติก่อน เคยฆ่าสัตว์ประเภทนั้นตาย จึงต้องไปเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้น และต้องถูกฆ่าตาย จนกว่าจะครบจำนวนตามที่เคยฆ่ามาแล้ว ก็เป็นอันว่า คนที่คิดจะหลบหนี้ด้วยการฆ่าตัวตาย เพื่อเจ้าหนี้จะได้ตามทวงไม่พบ ถ้าเรื่องนี้มีผลตามที่คุณพระพินิจเล่าให้ฟังแล้ว ก็หนักใจแทนท่านที่หลบหนี้ เพราะถ้ารับใช้สมัยเป็นคนเพื่อการชำระหนี้ด้วยแรงงาน ยังมีโอกาสกินข้าวกินขนมได้อย่างเจ้าหนี้ เหนื่อยก็ขอร้องผลัดผ่อนได้ ร้อนก็บอกได้ แต่ตอนที่เกิดเป็นวัวเป็นควายนั้นแสนจะระทม หิวอาหาร กระหายน้ำ เหนื่อย ยุงกิน ริ้นกัด หมดทางที่จะรายงาน เพราะพูดไม่มีใครรู้เรื่อง มันเป็นกรรมที่แสนจะทรมาน